สวัสดีจ้า โอ้ยมื้อนี้ โอ้เดี๋ยวฟ้าไปปิดก่อนเลย มื้อนี้ย่ายุ่นต้มแหนงหน่อไม้ ไปกินกับป่นปูนาก่อนจ้ะพี่น้อง นั่งข้างจ้ะ โอ้ยพาเบิ่งบรรยากาศห่มไผ่ ไปล่ะ เอากุญแจก่อนพี่น้อง โอ้ยในครัว ใน ครัวเถียงนาก็ หกหายก็ <laughs> จักสอบทานจัก ฟืนจักหยัง นี่คือได้ห่มไผ่โอ้ยลมบ่อยโอ้ โอ้ย ลมแห้งแท้ สังกะสีเถียงนาพังใส่หัวซะล่ะ <coughs> ลมคักแท้มื้อนี้ โอ้ย บ่อันใส่กุญแจไว้กัน หัวควายกัน เข้ามา โอ้ยสมาลมแท้เนาะบัด โอ้ยพุ่น เอา พุ่นหลานชาย มันขนก้อนเฟืองมากองไว้อยู่นั่น โอ้ยของเก่าก็กินบ่ทันเบิดอยู่ เอามาใหม่อีกแล้ว <laughs> หาไว้หน้าฝนมันจั่งสำบาย ดูบรรยากาศพี่น้องเอ้ยพุ่น ปลอดภัย โอ้ลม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 หนาว ลมหนาวจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่น่ะก็เสียงหลานชายก็เสียง พี่น้องคือกันพุ่น หมอบแมบๆอยู่พุ่นล่ะ อยู่ใกล้กันนี่ล่ะ โอ้ หญ้าไผ่ปลิววัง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  โอ้ยลมแรงจนยืนก็สิบ่อยู่ ลมพัดซื่อๆก็สิล้มแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งวิวธรรมชาติบ้านบ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเหมือนเดิมนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนานี่แหละจักสิถ่ายหม้องใดให้พี่น้องเบิ่ง งามงามตา เอามันแบบบ้านบ้านนอกนี่แหละ อืม ต้นยางก็มีแต่ต้นใหญ่ๆสูง เออ ก็บ่ปิดประตูเฮ็ดบานประตูไม้ไผ่ไว้ก็อันนั้นเด้พี่น้อง งัวน้อย ควายน้อยแหน่ อืม หมาแหน่ มา ควาย อือ เฮ็ดกิน ใต้เถียงนา นี่บ่ทัน ออกไปหาลูกสาว มาบ้านลูกสาวก็พู้นฝั่ง ยามเที่ยวก็เที่ยว ไปฝั่งไปนี่ก็พอหลมรถ ออกจากพู้นเข้าที่สอดไป ทางคอน ไปหาน้องสาวได้ เบิ่งธรรมชาติบ้านบ้านจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง อืม บ่ย่างไปดอกมันสิ เซล้ม เบิ่งถ้าจอดฟืนใส่ต้ม แหนงหน่อไม้ไว้กินกับป่นกับ แจ่ว หาป่นปูขุดปู มา ป่นมาลาบ กับแหนงหน่อไม้พี่น้อง นะ ออกไปเถียงเหมือนเดิม น้ำ โอ้ น้ำล้างผ้าซักผ้าเด้อพี่น้องบัดนี้ ซักผ้าแล้วกินข้าวกวาดบ้าน ล้างถ้วยแล้วพู้นล่ะ